สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษเรียนฝึกพูดด้วยตัวเองนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคำศัพท์พร้อมประโยคเหมือนเคยนะครับ มาดูว่ามีศัพท์อะไรบ้างนะครับ Concern concern แปลว่ากังวลหรือเกี่ยวข้อง Are you concerned with the election? Are you concerned with the election? คุณกังวลการเลือกตั้งครั้งนี้ไหม ก็เป็นประโยคตัวอย่าง เพราะว่าช่วงนี้ก็ใกล้เลือกตั้งเข้ามาแล้วนะครับคำว่า concerned มี ed นะครับ เป็นคำคุณศัพท์ Are you concerned with the election? แต่โดยรวมแล้วนะครับ คนไทยก็สบายๆ ไม่มีปัญหานะครับ ถึงเวลาก็ไปเลือกตั้งกัน Convince convince แปลว่าโน้มน้าวหรือชักจูงหรือชวนนะครับ I convinced them to do the right way. I convinced them to do the right way. ผมโน้มน้าวพวกเขาให้ทำในสิ่งที่ถูกต้องคำว่า convince นะครับ ตัว v ในคำอ่านผมก็จะใช้ฝอฝานะครับ ศัพท์คำนี้ก็จะใช้ในภาษาพูดอยู่บ่อยๆนะครับ I convinced them to do the right way เพราะว่าการโน้มน้าวหรือการชักชวนหรือชวนให้ไปหรือทำอะไรด้วยกันนะครับ At least at least แปลว่าอย่างน้อยที่สุด At least you could pay me 10% first. At least you could pay me 10% first. อย่างน้อยที่สุดคุณควรจ่ายผม 10% ก่อน อันนี้ก็อาจจะซื้อของนะครับ ก็เลยมีการพูดคุยกันในทำนองนี้ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเป็นประโยคสมมุตินะครับ อย่างน้อยที่สุดคุณก็ควรจ่ายผม 10% ก่อนนะครับ At least you could pay me 10% first. ก็เป็นการคล้ายๆมัดจำไปก่อน Such as such as แปลว่าอย่างเช่นนะครับ He sells many brands of the cars such as Nissan, Mitsubishi, BMW. He sells many brands of the cars such as Nissan, Mitsubishi, BMW. เขาขายรถหลายยี่ห้ออย่างเช่น Nissan Mitsu BM อย่างนี้นะครับคำว่า such as แปลว่าอย่างเช่น He sells many brands of the cars such as Nissan, Mitsubishi, BMW.
As if as if แปลว่าราวกับ She acted as if she is going to die. She acted as if she is going to die. อันนี้เธอท่าทางราวกับเธอใกล้จะตาย อันนี้ก็อย่าไปคิดมากนะครับ ผมแค่สมมุติให้ดูเฉยๆ She acted as if she is going to die. อาจจะทำอาการอย่างนี้ตอนที่แฟนอยู่นะครับ พอแฟนไม่อยู่ก็เป็นคนละเรื่อง She acted as if she is going to die. In order to in order to แปลว่าเพื่อที่จะ You came here in order to help me, but you do nothing. You came here in order to help me, but you do nothing. คุณมาที่นี่เพื่อจะช่วยฉัน แต่กลับไม่ทำอะไรซะอย่างนั้น คือไม่ทำอะไรเลยนะครับ ตอนแรกก็บอกว่าจะมาช่วยจะมาช่วย You came here in order to help me, but you do nothing. อันนี้ก็เซ็งไปเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นการต่อว่าเพื่อนนิดหน่อย Let let แปลว่าปล่อยให้ หรืออนุญาตหรือขอก็ได้นะครับ Let me see your drawing, please. Let me see your drawing, please. ให้ผมดูงานรูปที่คุณวาดหน่อยนะครับ คือขอดูรูปวาดหน่อยที่คุณทำมาเนี่ย Let me see your drawing, please. การที่เราจะขอหรือขออนุญาตก็ต้องมีคำว่า please ให้มันดูไพเราะหรือดูสุภาพหน่อยนะครับ Let me see your drawing, please. Unless unless แปลว่าถ้าไม่ หรือเว้นแต่หรือนอกจาก Don't do anything unless I allow you. Don't do anything unless I allow you. คือไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น เว้นแต่ผมอนุญาต คือห้ามทำอะไรทุกอย่างจนกว่าผมจะบอกให้ทำอะไรทำนองนี้นะครับ Don't do anything unless I allow you หรือ I tell you ก็ได้นะครับ Otherwise otherwise ไม่เช่นนั้นหรืออีกอย่างหนึ่ง Be polite to my family, otherwise I won't talk to you anymore. Be polite to my family, otherwise I won't talk to you anymore.
ช่วยสุภาพกับครอบครัวฉันด้วย ไม่เช่นนั้นฉันจะไม่คุยกับคุณอีกต่อไปนะครับ อันนี้อาจจะเป็นแฟนนะครับ มากินข้าวที่บ้านฝ่ายหญิง ผู้หญิงก็เลยเตือนสตินิดหนึ่ง Sometimes sometimes แปลว่าบางครั้ง I sometimes bored, but I don't know what to do. I sometimes bored, but I don't know what to do. บางครั้งผมเบื่อแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไร หรือ I sometimes feel bored, but I don't know what to do. คือบางครั้งผมรู้สึกเบื่อแต่ก็ไม่รู้จะทำอะไร ถ้าเกิดอาการอย่างนี้นะครับ ก็ต้องหาอะไรทำ เช่น อ่านหนังสือดูหนัง หรืออาจจะโทรศัพท์ไปคุยกับเพื่อนไปหาเพื่อน ที่เราคุยถูกคออะไรทำนองนี้นะครับ ก็จะช่วยได้เยอะเลย Suppose suppose แปลว่าสมมุติ หรือคาดการณ์หรือทึกทักเอา I suppose you to finish this job. I suppose you to finish this job. ผมคาดว่าคุณจะปิดงานนี้ได้ คือมีความคาดการณ์เอาไว้ว่า น่าจะสำเร็จได้ I suppose you to finish this job. ก็เหมือนกับให้กำลังใจแกมบังคับหรือเปล่า คนฟังก็ต้องทำอย่างเต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าลูกพี่พูดมาอย่างนี้ก็ต้องเต็มที่หน่อย Under under แปลว่าภายใต้หรือรองลงมานะครับ He is my under for this case. He is my under for this case. ก็แปลว่า เขาเนี่ยต้องฟังผมสำหรับคดีนี้นะครับคำว่า he is my under ก็คือเขาต้องอยู่ในฐานะรองลงมาจากผม คือพูดง่ายว่าเป็นลูกน้องและ เมื่อก่อนอาจจะอยู่ในตำแหน่งระดับเดียวกันนะครับ แล้วก็เจ้านายก็ปรับให้ เพราะว่ามีผลงานดีกว่าเด่นกว่านะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ ส่วนท่านที่เข้ามาชมใหม่ก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ